อะไร คืออะไรเล่า ไม่เดี๋ยวคือจะ อะไรนะ
ไม่
จะกระซิบทำไมวะมีอะไรก็พูดมาตรงๆมันมันมีอะไรก็
ไม่ ก็คือ
เดี๋ยวเราคนกันเองเราคนกันเองมีอะไรเราคุยกันฉันพี่ฉันน้อง
เข้าใจเข้าใจเขาเขาเข้าใจเลยพี่จุดเนี้ยเข้าใจเลยแต่มีเรื่องจะปรึกษาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถ่ายรายการใช่ไหมพี่
อ่าอ่าว่าว่า ใช่เดี๋ยวถ่ายรายการไงกับเพื่อนแกสองคนไง
ถูกต้องแต่ว่าวันนี้คือกลัวมันจะพูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไรหรอก
อะไรพูดไม่รู้เรื่องจะบ้าก็ทำเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานด้วยกันมากี่ครั้งเอาเฉพาะคอนเสิร์ตสามคนเนี้ย
ครั้งครั้งใช่สามครั้งแต่ว่าครั้งที่สี่
สามแล้วไม่เหรอ ครั้งนี้นี่สี่ก็โอเคไง
แต่ตลอดสามครั้งที่ผ่านมามันไม่เป็นอย่างนี้
มันเป็นยังไง
ปัจจุบันนี้มันพูดไม่รู้เรื่องเลยพี่
เฮ้ย
มันอกหัก มันมีแผลตรงนี้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออฟอกหักใครๆก็เคยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่แต่ปัจจุบันนี้คือมันอกหักก็จริงคนอื่นเขาไม่เป็นเหมือนมัน
มันเป็นขนาดไหน
มันหายใจเข้าก็เศร้าหายใจออกก็น้ำตาพี่มันพูดไม่รู้เรื่อง
ฟูมไฟเลยเหรอ
ฟูมไฟ
จริงเหรอแล้วร้องเพลงได้ไหมแต่งเพลงยังแต่งเพลงอะไร
ยังไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยพี่
อ้าวแล้วขึ้นไปคอนเสิร์ตจะไปทำอะไรไปยืนร้องไห้
ทวง ยืนทวงไง
จริงป่ะ
จริงเขาเรียกว่ามันเกาะดีกว่า
เฮ้ย
คือเอาบอกคือเอาไปต้องทำกันบ้านหนักมาก
ไม่อย่างนี้คือแกไม่สบายใจว่ามีมันอยู่เนี่ย
ใช่พี่
นี่นี่พูดถึงใคร
ไอ้ว่าน
เฮ้ย
นี่เรื่องจริง
เฮ้ยนี่แต่ก่อนมันเป็นคนโอเคเลยนะ
นี่เรื่องจริง เมื่อก่อนมันเป็นคนโอเคไงพี่
แต่ตอนนี้ไม่ไม่ไหวเลย
มันเขาเรียกว่าอะไรสมองมันตายไปหมดแล้ว
อ่ะอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ถ้าถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้พี่รู้จักโรงพยาบาลพี่ทำทำงานพวกนี้เยอะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวพี่พี่ลองไปหาข้อมูลก่อนถ้ามันถ้ามันขนาดนั้นเดี๋ยวยังเอาหน้า
พี่แต่เอายัง ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มึนเพราะว่าพี่ไม่ได้เตรียมการว่าจะเป็นอย่างนี้ไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อ๊อฟ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สน
เดี๋ยวไม่เป็นไร เฮ้ยมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยถ้า ถ้าเป็นขนาดนี้แล้วมันจะ เอานี่ไงนี่ไงนี่เอาเอาว่านโอเคนะเฮ้ยโอเคเปล่า
สวัสดีครับ พี่ดู โอเคครับพี่
ว่านโอเคใช่ป่ะ
โอเคพี่ โอเคเลย
ก็โอเคนี่หว่า
โอเคมากครับ
นี่นี่ใครนี่ใคร
พี่ดูสัญญาคุณากร
นี่ใคร
ผมว่านธนกฤตครับ
เออก็โอเคนี่หว่า
ครับผม
นี่ทำอะไรอยู่
ก็ซ้อมไงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพลงใหม่ใช่ไหมกำลังจะมี
จะมีเพลงใหม่ครับพี่เร็วๆนี้เลย
เฮ้ยมันก็โอเคทำไม เมื่อกี้อ๊อฟมันพูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยวะพี่งงวะ
โอ้ยไอออฟอะพี่
เอออ๊อฟอ่ะ
ตอนนี้พี่ไปฟังมันไม่ได้เลยนะเพราะตอนนี้มันสมองมันไปหมดแล้วพี่
ไอ้บ้าพี่เพิ่งคุยกับมันเมื่อกี้นี่ก็พูดรู้เรื่องไงแต่ว่าเรื่องที่มันพูดเนี่ยพี่พี่งงงอยู่
ตอนนี้เนี่ยคือไม่ว่าจะพูดอะไรพี่เชื่อไม่ได้เลยตอนนี้มันคือผู้ป่วยนอกซึ่งเป็นแบบระดับอันตรายมาก
มันทำไม จริงเหรอมันแอดมิดมาแล้วเหรอ
ครับ แอดมิดแล้วแล้วมันก็หนีออกมาหลายครั้ง
เฮ้ย
ครับ
มันได้ทำอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะอุบัติเหตุเหรอ
คือสมองเนี่ยมันไปหมดแล้ว
ไป
ฮอร์โมนในร่างกายมันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ไอ้บ้านะมันต้องคนวัยทองไอ้นี่เขายังเด็กอยู่
ไม่ใช่วัยทองพี่คือตอนนี้
ฮอร์โมนอะไร
ร่างร่างกายบางอย่างมันมีความกำยำเป็นชายแต่ว่าจิตใจเนี่ยมันเป็นผู้หญิงไปแล้วแล้วมันก็อยากจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ่า เฮ้ย อ่า
มันบอกผมสุดท้ายบอกว่ามันจะไปผ่า
เฮ้ย
ครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
แล้วไงแล้วทำไมมันสมองมันไปหมดอ่ะ
แล้วหมอก็บอกว่าเฮ้ยคุณไปคิดดีๆคุณอ๊อฟคุณเป็นนักร้องนะคนเขาชอบคุณเยอะคุณเอายาไปกินก่อนแล้วคุณคิดดีๆเพราะยามันทำลาย
อ่า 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 ยาคลายเครียดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทำลายสมองหมดเลยพี่น้ำลายยืดนั่งอยู่บ้านไม่ไหวพี่
จริงป่ะ เฮ้ย
ไปหมดแล้ว อย่าไปเชื่อมัน
จริงป่ะเนี่ย
จริงโอ้โหพี่จริงๆ
เฮ้ย ไอ้กัน เดี๋ยวพี่หมื่นซ้อมซ้อมเพลงไปก่อนซ้อมเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ทีเดียว
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราซ้อมเพลงไป
ครับพี่
แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่มานะ
ครับครับ ครับผม
เดี๋ยวนะคนหนึงบอกว่าคนหนึงอกหักคนหนึงอกหักแล้วไปหมดแล้วอีกคนฮอร์โมนฮอร์โมนเบี่ยงเบนไปหมด กินกาแฟดีกว่า กินกาแฟสบายใจ โอ้อะไรของมันวะเนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
พี่ดูสวัสดีครับพี่ดูครับ
สวัสดีครับ
พี่ดู
เอากาแฟดำที่หนึ่งครับอุ้ย
นี่
เฮ้ยสวัสดี ยังไงอะเอาอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงร้านนี้กาแฟอร่อยมาก
เอ้ย กินอะไรไม่ลงพี่ดู
ทำไมอะ
เครียดช่วงนี้
เครียดเรื่องอะไรอีกอะ
คือแบบ พี่ดูเล่นพวก ไอ จี พวก Facebook อะไรไหมพี่
มีมีมี
คือเนี้ยตอนนี้มีปัญหามากเลยอยากจะแบบ
นี่ไงโลกโซเชียลอย่าต้องระมัดระวังโลกโซเชียลมันเป็นโลกไม่ไม่ใช่โลกเสมือนจริง
คือประเด็นคือเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยอยากจะ
ทำไมมีอะไรประเด็น
unfriend เพื่อน
เพื่อนคุณสนิทกันไหม
ใช่ ก็ประมาณนึงอะพี่
ประมาณหนึ่งสนิทกันแล้วอยาก
ห่างๆไม่อยากให้มันรู้ด้วยไม่อยากให้มันรู้
unfriend มันทั้ง รู้มันรู้ Facebook รู้
คือประเด็นมันคือแบบใช้ชีวิตลำบากพี่ตื่นเช้ามาเห็นมันอัพรูปเห็นอะไรมัน
ไม่แกก็อย่าไปดูสิ อ๋อมันเด้งมันเด้งขึ้นมาให้ให้เรา
ใช่แล้วมันดันเซตแล้วมันบางทีมันแท็ก พี่พี่ดูก็รู้จัก
อ่า อ่าใคร
ไอไอไออ่าตัวย่อกัน
ใคร เอาตัวย่อก็ได้เดี๋ยวเขาเสีย
อ๋ออ๋อปส อ๋อประกวดเวที เอ เอฟ
นึกไม่ออกเลย
เอ เอฟ นี่ย่อแล้วด้วยนะ
อาคารใช่เออย่อ
ย่อแล้ว คือ
อปส
รูปรูปแต่ละรูปเกินเกินจะทนพี่เนี่ยแล้วแต่ละรูปออกมามัน
มันทำไมอะมันลงอะไร บ้า ไม่รูปมันเป็นไง
โอ้โหกางเกงในซีทูพี่ จริงๆ
จริงวะเนี่ย
กางเกงในซีทู
ใส่ถ่ายออกสื่ออย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะแล้วผมตื่นมาพี่หกโมงเจ็ดโมงผมตื่นมาเพื่อจะแบบ
อ่ะ กำลังใจว่าสดชื่น
ออกไปรดน้ำต้นไม้แล้ว
อ่ะกลับเข้ามา
ต้นไม้ผมฝ่ออ่ะพี่ คือเนี่ยแล้ว
เพราะรูปของมันเนี่ยเหรอ
แล้วมันใช้ชีวิตยาก
เฮ้ยทำไมมันเป็นคนอย่างนั้นวะมันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมียิ่งกว่านี้อีกพี่ถ้าพี่มีเวลาผมเล่า
ไม่คือถ้าถ้าแบบนี้มันต้องติดเรทเลยนะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดไม่ควร follow ไม่ควรตามดูไม่ควรอะไร
ต่ำกว่าสามห้าก็ไม่ควร
ต่ำ ต่ำสามห้าเลยเหรอ
ไม่ควรเลย
โอ้โห
เนี่ยผมผมสามห้าผมยังแบบบางทีใจมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้คำปรึกษาแต่พี่ขอไปหาข้อมูลแป๊บหนึ่งตอนนี้สมองพี่กำลังสับสนนิดนึงแกสั่งอะไรไปก่อน
ปากมี กะเพราไก่มีไหมฮะ
กาแฟสิ
อะอะ
ว้าหมื่นหมื่นหมื่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อ คนหนึ่งอกหักคนหนึ่งฮอร์โมน อีกคนหนึ่งบอกว่าอีกคนหนึ่งลงรูปพิสดาร แล้วก็
พี่ดูครับ เรื่องมันเรื่องมันยังไม่หมดแค่นั้นนะพี่มันยังมีอีกคนหนึ่งพี่ที่ผมต้องเล่าให้พี่ฟังเลย
อ้าวว่าครับ ยังมีอีกเหรอใครอ่ะ
ยังมีครับ คุณป๊อปปองกูลพี่
ป๊อปปองกูลนี่ทุกครั้งเนี่ย
เอ้าอยู่อะพี่ถ้างั้นพูดเบาหน่อย
ทำไมทำไม คุยเบาหน่อยทำไม
คือตอนนี้เขามีปัญหาหนักมากชีวิตเขา
จริงป่ะ
จริงครับเรื่องนี้พี่รู้แล้ว
เขาเล่าแล้วเขามีปัญหาเรื่อง
รู้แล้วเหยียบไว้
unfriend unfriend
โอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้เรื่องกันเร็วกันล่าพี่อย่าไปฟัง
เรื่องนั้นป่ะ เอาแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
เตียงหักครับ
ป๊อปเตียงหัก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้พี่ตามข่าวอยู่มันยังไม่ได้แต่งงานจะเตียงหักได้ไงเตียงหักเนี่ยเป็นศัพท์ที่เขาใช้กับอาการแบบว่าแต่งงานแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างงี้ไง
หักจริงๆครับพี่เชื่อผมเถอะผมน้องชายของพี่เอง
จริงเปล่าวะ
หักทุกวันเตียงไม้ก็หักเตียงเหล็กก็หักอลูมิเนียมก็แล้วไทเทเนียมก็แล้วกี่เสากี่เสาก็เอาไม่อยู่
หักยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวหักของแกคือหักยังไง
หักก๊อบเลยครับนอนเฉยๆเนี่ยเตียงเริ่มเคลื่อน
ครับครับอ่ะเอ๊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 ะ
พลิกตัวเท่านั้นนะครับเปลี่ยนเป็นตะแคงปุ๊บกลับ
หักเพราะน้ำหนักเนี่ยเหรอ
น้ำนี่ตัว
อ่า
ตัวอย่างนี้ครับ
จริงว่าวะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็คือช่วงหลัง
เจ็บ กี่กี่อันเอาช่วงหลังเป็นไง
ช่วงหลังคือก็เอาฟูกวางกับพื้น
อ่าฟูกวางกับ
อะไรฟูกเลย
วางพื้นก็นอนมินิมอลอ่ะ ใช่แบบว่ามินิมาร์ทตรงนี้ดี
มินิมาร์ทดีตรงนี้เพิ่งผ่านมาเพิ่งไปซื้อมาเลย
เออ
อ่าใช่
ของเยอะเลย
ใช่ไม่มีอะไร
ไม่มีเหรอ
มันมีมินิมอลไงมินิมาร์ท
มิ
มินิมาร์ท
มินิมาร์ทขนาดเล็ก
มินิมาร์ท
ใช่
มินิมาร์ทขนาดเล็ก
อะไรเห็นอะไรหักหักมินิมาร์ทหัก
นอนกับพื้นนอนกับพื้น
ฟู ฟูฟู
ฟู
ฟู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 
โอ้
อ่า
กังฟู ดู
ฟู
ฟู
ดูดูกังฟูมา
ดูไหม
เหมือนกังฟู
กังฟูดูไหม
ดู
บรูซลีฟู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 
บรูซลีฟู
คือเมื่อกี้
อ่ะ
พี่เมื่อกี้ยังคุยไม่จบ
อ่ะจริงป่ะ
อันนั้นคนหนึ่ง
อ่ะ
ยังมีคนหนึ่ง
โอ้ดี
ใครมีใครคน
ปัญหาคล้ายๆกันแต่ว่านี้เป็นอีกคนละด้านเลย ตัวชื่อย่อ
ตัวย่อตัวย่อก่อน
วอธนเกาะ
ฮะ
วอ
ว่อ
วอธนเกาะ
ว่อธนากะ
แย่
ครับ
สงสัยเป็นญี่ปุ่นไม่รู้ไม่ไม่รู้ใครพี่ไม่รู้ใครพี่ไม่รู้ใคร
อ่า
ไอ้นี่ปัญหาคือ
ไอ้ปัญหาคือปัญหาคือ
คือโลกส่วนตัวเยอะเวลาคุยกับใครไม่คุยตรงๆแล้วเดี๋ยวนี้คุยผ่านเลนส์ต้องมีกล้องอันนึงป๊าดจื้อปึ๊บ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 
เขาเขานี่เปล่าชอบถ่ายรูปมีทักษะด้านนี้อะไรอย่างนี้ป่ะ
บางทีก็เกินไป
ทำไมอ่ะ
บางทีก็หยิบหยิบถ่ายถ่ายเยอะจนเกินไปแล้วเราบางทีเราอยากจะคุยอยากคุยกับเพื่อนก็อยากคุยแบบ
มันก็ยกเอากล้องบังหน้ามันไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่เคยเห็นรูปผ่านโซเชียลด้วย
อ๋อ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่จ้
จริงป่ะ
เออ
ไอ้นี่ก็ไม่เคย
า
เนี่ยมารยาทมีไหมเนี่ย
อ๋อ
เอ้า
คุยเรื่องอะไรกันอยู่อ่ะไม่เมื่อกี้เห็นคุยเรื่อง
ใช่ไม่มีอะไรพี่
topic หรืออ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรชอบ
เออไม่มีไม่
อะไรเนี่ย
อ๋อ
พี่คุยเรื่อง top ถ่ายรูปถ่ายรูปปะ
นี่ไง
ถ่ายรูปไง
อ่าถ่ายรูป
วอลโทนกบอะไรสัก
ใช่ปะ
ว่า
อย่าง
เออว่าธนกะ
ธนเกาะ โลกส่วนตัวสูง
อ๋อ โอ้จริงอันนี้อันนี้อันนี้จริงเห็นด้วย
โลกส่วนตัวชอบถ่ายรูปแต่ไม่เคยเห็นรูปไม่รู้มันใส่ฟิล์มเปล่า
ไม่เคย ไม่เหมือนที่คนหนึ่งที่ผมเล่าเมื่อกี้ไอ้นั่นก็อัพจังเลย
อ่า ไอ้นั่นชื่อย่ออะไรย่อ
อันนั้นใครอันนั้นใคร
อ่าอ๋อปส
อปส
เวเวทีเอเอฟ
อันนี้กำลังคุยอันนี้กำลังคุยอะไรข้อมูลเหรอ
เขาคุยเรื่องคนอื่นอ๋อเพื่อนเขาเขา
คุยได้คุยเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ย
เอาเพื่อนเขา
มีเพื่อนเยอะ
ใช่
แล้วเพื่อนเขาลงรูปอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยไม่เกี่ยวกับพวกคุณหรอกเออไม่มีอะไรใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเค
มันแย่มันแย่พี่
มันแย่
แย่
ยิ่งเห็นยิ่งแย่
นะลงรูปแย่
เออ
ใช่
เออเออเออ
ๆอ่าไม่มีอะไร
แล้วก็ปั่นวิวปั่นคน
เออเออ
อ๋อปั่นวิวด้วยซื้อวิว
เข้ามาใช่
โอ้
ซื้ออะไรด้วยนะ
โปรแกรมจาก
โอ้
เดี๋ยวนะตอนนี้พี่
จีน
แต่
เก็บข้อมูลเกือบครบละมีมีแกจะมี
นะ
แต่มีแต่มีแต่มี
แกยังมีอีกเหรอ
พี่เห็นยังเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเห็นยังเห็น
อ่ะ เห็นยังว่าเห็นอาการยังวะ
เห็นในการไหมเป็นเป็นไหมเป็นอย่างที่พูดป่ะ
ก็ก็ เอาเป็นก็ได้เป็นก็ได้เป็นอย่างที่พูดทำไมมามาทำไม
อ่ะ นี่ก็คือจะบอก พี่เอามีคนหนึ่ง
อ่ะ
เป็นพี่ชายในวงการ
อ๋อ
ทำงานด้วยกันมาหลายครั้งมาก
ครับ
ปกปกติภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือ ผู้ชายอบอุ่น
อ่า
อืม
ดูดีดูสุขุมนุ่มลึกอะไรอย่างงี้ร้องเพลงเพราะ
อ่า เสียงเสียงเสียงเพราะมีคำย่อไหมมีชื่อย่อไหมชื่อ
ๆมี
อะไรอ่ะ
ปปก
ปปกเฮ้ยเรารู้จักวะเราเคยเจอปะ
อืม
พิง
คุณคุณนะ
ปราบปรามและป้องกัน
มี นะนะนะ
อะไรสักอย่าง
โอ้ปากเมามากเลยอะปากดูคว่ำเลยตอนเนี้ย
ไม่ก็อยากก็อยากให้
ปากแกปากแกเป็นตัวยู
พี่ดู
อ่ะ
กลับด้านกลับหัว
มา เฮ้ยพี่อย่าร้อนตัวดิ
ไม่หรอกใครร้อน
ไม่มีไม่มี
ไม่แต่จะบอกว่า
โอ้โหอ่า
คือไอ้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 คนเนี้ย
มา
ลักษณะง่ายๆเลยนะ
อบอุ่น
ตัวหมี
ตัวอ่
อ่าตัว
ตัวหมี
า
มีหมี
ตัวหมี
อ่าคนจะชอบ
ปากหมาหมา
อื
อ๋อตัวมี
อย่างนี้
ตัวหมีปากหมา
หมีปากหมาหมา
แต่ว่าสิ่งที่
สิ่งที่คนเห็นคือ
คนเห็นอบอุ่น
อบอุ่นเสียงทุ้มเพราะ
แต่ว่าปกตินี้ปัจจุบัน
อ่า
เขาชอบใช้ความรุนแรงอารมณ์เกรี้ยวกราดพี่
โอ้
เป็นคนก้าวร้าวอย่างเงี้ย
ก้าวร้าว
เฮ้ย
ล่าสุด
เฮ้ยพี่ไม่เชื่อ
ตบออฟอี
เฮ้ย
มันตบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตบจริงๆเหรอ
ตบจริงพี่
ดึงไปเศร้า
ในละครอะไรป่ะ
ไม่ละครเลย
มีมีคนเห็นป่ะ
มี
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มีมีคนเห็น
ตบที่ไหนตบหลังตบหลัง
โอ้ยไม่ใช่ตบตบนี่เลย
ย้ายทำไมอ่ะ
ย้ายทำไม
ย้ายไปไหนอ่ะ
ย้ายทำไม
ย้ายไปไหนอ่ะ
ทำไรเดี๋ยวเดี๋ยว
แหม
เดินไปไหนเรา
ไม่ก่อนร้อนก็อยากอยู่แอร์
เอาเดี๋ยวดิเดี๋ยวนั่นมานี่มานี่มานี่
เออ
เออ
แยกกันแยกกัน
ย้ายนี่อย่าเพิ่งดิ
เออ
แยกกัน
เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยพี่
เออ
เออ
คือไอ้นั่นเนี่ยตก
อะไรแกนั่งแกนั่งแกนั่งแกได้ไม่เดินนั่งนั่ง
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
เดี๋ยวตบมันตบจริงๆจริงๆเลยเหรออันเนื่องมาจาก
ตบจริงๆตบตบจริงๆไม่รู้เหมือนกันเอาเอาว่าเขาคงแบบด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราดเขาอะ
มันไส้ หรือด้วยจิต
งั้นดึงเศร้าไปพี่โกติเลยทำไมอ่ะอย่าไปดึงเศร้าอย่างนั้นดิ
อันนี้เราคุยข้อมูลกันอยู่ใช่ไหมพี่
มันก็เกินไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมันก็เกินไปป่ะคือ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ผู้ใหญ่
ครับ
ของบ้านของเมือง
เออ
เออ
อ่ะแล้วเอาเรื่องอย่างนี้มาพูด
เออ
เสียไหมเนี่ย
ไม่แล้วมันเรื่องใครเสียวะ
มันเสียไหม
มันหรือใคร
เอาแบบหมายถึงว่าผมเนี่ยเสียไหม
อ๋อไม่มีใครพูดถึงคุณ
อ่า
เออ
มันไม่
ปปก
ไม่มี
ใครๆเขาก็เห็น
เออ
ไอ้อปส แกก็เกินไปแล้วว่าธนกรทำไมไม่ช่วย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอางี้
เดี๋ยว
เอ่อเดี๋ยวเคลียร์ให้เพื่อจะคุยเรื่องรายการกันต่อ
ครับ
แต่ว่าว่า
ไม่เคลียร์แล้วพี่มันจะเอาตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
นี้แหละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่เอาแล้ว
อย่าเพิ่งกอกออย่าเพิ่งเกลี้ยวกล่อม
อ๋อ
มันมีหลายข้อมูลวันนี้คือพี่ดูเนี่ยเขาจะมาดูข้อมูลให้เราว่าเออ
มี
อ๋อ
สรุปยังไงแต่ว่ามันมี
นี่เอางี้แกคนกลาง
ใช่ครับ
เอาข้อมูลสุดท้าย
มันมีอีกเรื่องที่น่าสนใจมันมี
เอาเรื่องเดียวเรื่องเดียว
โอ้จริง
พิธีกรที่แบบเหมือนเหมือนเป็นคนดี
ใจเย็น
โอ้
อ้าว
น่าเคารพนับถือ
เราทำงานกับเขามาหลายครั้งหลาย
ยังไง
หลายครั้ง
รายการหลายรอบ
อ่ะดอซยอ
ดอส
อ๋อดอตย
ยอซอ
ดอซ
ดอสอย
ยอ
ยอดอซยอเนี่ยเขาจริงๆแล้วที่ใส่แว่นแว่นอ่ะไอ้แว่นน่ะไอ้
ครับ ครับ
รู้
แว่น
ไปเรียกเรียกไอได้เลยเหรอ
ใช่ที่ดูคล้ายๆพ่อโนบิตะ
ได้
เหงื่อออกเยอะๆทำงานเนี่ยจริงๆคือนักบอลยังเหงื่อออกไม่เยอะเท่านี้เลยอันนี้เหงื่อออกเหมือนเหมือนเหมือนโดบยาแล้ว
ไอเหงื่อออกเยอะอันนี้อันนี้เก็ตเลย โรคหัวใจ
นี่ตั้งแต่อยากเหนื่อยด้วย
ทำงานอ่ะกว่าจะเสร็จนัดนัดสิบสิบโมง
อ่า
เริ่มถ่ายเที่ยงกว่ากว่าจะเสร็จทีสิบโมงอีกวันหนึ่ง
อ่า อ่า
ไม่ไหววันนี้ไม่ไหว
เฮ้ยนี่ก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเฮ้ย
พี่ค้นพบแล้ว
ครับ
ค้นพบแล้วว่า รายการวันนี้เป็นไง
ครับผม
รายการวันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้นะแต่ตอนเนี้ยแล้วแต่ผมไปละ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แล้วแต่
พี่ดู
ไป
ไม่ได้ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้เหงื่อจริงๆเหรอนะ
ไปแล้ว
เออฮะ
เหงื่อจริง
ฝนตกหรือเปล่า
พี่ดาวสยอครับ
ว่านว่านดูดีว่านดูโอเคเป็นไรวี่านเป็นไรว่าน
ว่าดูด
ผมแอร์กาวครับ
แอร์กาว
ทำไมอ่ะ
มีเพื่อนเป็นแอร์แล้วผมก็ดมกาวด้วย
กินหมดไหม
อืม
โอ้โหเอาเลนส์หน้าเบี้ยวเชียว
สีหน้า
นอนละเมอ แต่ใจไม่ต้องการ จะเจอ
นั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยจริงๆเหรอหรือว่าแกล้งรายการมาเลยแกล้งมาติด
โอ้ยไม่ขายจริงค่ะ
Crazy walk walk fashion baby walk and move that be crazy.
ห้องห้องเขียวห้องเล็กค่ะแต่เปิดห้องใหญ่โชว์ก่อนได้ไหม
ได้ได้แล้วทำไมเราไม่อยู่ห้องใหญ่ล่ะ
โอ้ห้องใหญ่เขาบอกว่า
ไอ้กันฮวงจุ้ย
ซิฮวงจุ้ยเขาบอก
ชีวิต
ให้มาอยู่ด้านหลัง
ที่รักจ๋าขอหอมหน่อยเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เสียงใครอ่ะ
ผัวหนูพี่
แหมเรื่องส่วนตัวเกรงใจจังเลยต้องตามไปดู
ที่อยากให้มันแข็งแข็ง
มันก็ไม่แข็งมาแข็งที่ตับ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 
ที่อยากให้มันใหญ่
มันก็ไม่ใหญ่มาใหญ่ที่พุง ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ